เอาใหม่สิ
โอ้ย ไก่
โอ้ย
เกือบเกิน
ดูเพชรทำดูเพชรทำ
เกือบเกิน
ดูเพชรทำเอา ดูเพชรทำ
เนี่ยเนี่ย
ปะปีปี
ขาดออกมาแล้ว
อามานี่
ขาดออกมาเป็นปีเลย
ไม่ไม่ไม่ยายยายขอ ข้างห้องเขาได้ยินเสียง
ข้างห้องเขารำคาญ
มันหนวกหูลูกหนวกหูแล้วพรุ่งนี้ค่อยเป่านะลูกนะ
มันหนวกหู
อืมเปล่า
ไม่ไม่ เราไปเป่าที่บ้านนี้ยายเก็บ
ฟังกันเก่งมากเก่งมาก
ยังทำด้วยนะ
ไว้ก่อน ไม่ไม่ฟังฟังฟัง
มาดูไอ้เราเพเลยมา
เออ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 
มามามา
เออเออ
เอา เอา
เออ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 
ไม่ได้
โอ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 กันโอโอกันพี่น้อง
เอา
โอกัน โอกันละโอกันละ
เอาแม่
อืมอืม ฟังนะฟังฟัง
พี่นาย
ฟัง
หนูเจ็บเลย
อืม โอ้พัง
เราอยากเอา
พังแล้วมันพังแล้วเราไปเป่าบ้านกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะ
แต่แม่ ก็ไม่ดีไม่ได้เก่งเลย
ฟังฟังฟังยายจะพูดให้ฟัง
ไปทำไม
พ่อกับแม่มาพรุ่งนี้หนูไปเป่าเลยนะ โอเคไหม จ้า หนูไปเป่าให้พ่อกับแม่ฟังพรุ่งนี้อืม
ชุบิว
เอ้ย คุณขาคุณคุณ
แต่กินพี่จ๋า พี่จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋าเอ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 าหัวไหมนะ
พี่จ๋า
โอเค
ขายของกันละ
อันเนี้ย ไม่ใช่ อันเนี้ย อันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยอะไร
เออจะขายอะไรซื้ออะไร จะซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดีนะ ซื้ออะไรคะ
กินก็ไม่เอาอย่างนี้
ไม่อย่าร้องได้ไหมลูกอย่าร้องได้ไหมร้องเสียงดังคนข้างห้องเขา
อันนี้ไหม ไม่เอาเลย อันนี้
เมื่อวานนี้ไม่มี วันนี้มีอยู่ติดห้องเรามีนะคะ
ไม่เอาเอาก็ แบบ
แต่ว่าตรงข้างนอกไม่ได้ยินนะ
เอาที่ก็
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินมา
อันนี้ ไม่เอา
ฮะ
ก็
ได้ยินนิดนึง
อันนี้ไม่ไม่ไปไปเลยไปไปเลย ใช้ใส่ของ พี่เอาเอาเอาพี่ตา
อืม
ไม่
เอาสาว
เอาขนม ไม่เอา
เอาขนมปัง
ไม่ เอาขนม
เอาขนมปัง
ไม่ เอาชีขอไม่
เอา
ไม่ เอาขนม
เอาคือลูก
ไม่เอาขนมปัง
เอาส้มตำ
เอาขนมปังเหรอ
อ้า
เย่เย่เอาขนมปังเนี่ยทำไมเนี่ยไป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 
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
ไปไป ไป ไป
แม่ค้ามีส้มตำไหม
เนี่ยเอา
แม่ค้ามีส้มตำไหมคะ
มีต้องมาค่ะมีกาแฟไหมคะ
มีตำทะเลไหมคะ
ฮะ มาหนูจ้ะฮะแต่ว่าไม่